สวัสดีจ้า สวัสดีจากย่าหลินค่ะ วันนี้มาดูต้นกล้วยในบ้านนะ ต้นนี้เขาแปลกอะ่ะ เขาไม่เจริญเป็นผลสักที แล้วเขาก็ต่อยอดยาวลงมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ย ก็เลยต้องตัดทิ้งไปแล้ว กล้วยเอ้ยกล้วย สงสัยจะเป็นกล้วยดอกเป็นดอกประดับ เป็นไม้ประดับซะละมั้งกล้วยเนาะกล้วย มาดูต้นอื่นกันต่อนะคะ อุ้ยดอกอะไรเนี่ย มะม่วงหาว มะนาวโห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 เฮีย สวยจังเลย หืม หืม ดอกก็สวยลูกก็เต็มต้นเลยนะ เพราะว่าสรรพคุณเยอะนะ ใช่ไหมคะ มะม่วงหาว มะนาวโห โหโห ติ๊ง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  ติ๊งติ๊ง ติ๊ง ติ๊ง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  ติ๊ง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  ติ๊ง เต็มต้นเลย กินไม่หวาดไม่ไหวอะค่ะ ต้องแจกอีกแล้ว มันยางมันเยอะไม่บ่นอะไรหรอกบ่นยางเนี่ย โอ้ยใครจะมาเก็บล่ะ ติดไม้ติดมือ ยางเยอะแต่สรรพคุณก็เยอะเนาะ ไหนลูกดำๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ นี่นี่ลูกดำๆลูกดำๆลูกดำๆ ยาก็กินเหลือลูกดำๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงหาว ยำยำมะม่วงหาว ไหนดอกสวยๆลูก โอเค ติ๊ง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  มะม่วงหาวมะนาวโห โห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  ติ๊ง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  นี่นี่ลูกดำๆตรงนี้ก็มี กินไม่ทัน มือไม่ว่างเก็บด้วยแหละ นี่เด็กสองคนก็ เนาะจะเก็บไปฝากเขา คนที่เขากินเป็นน่ะเอาไปทำเป็นน้ำนะ กว่าจะได้อุ้ยกว่าจะแกะเม็ดหมด โอ้โห โอ้ย เป็นลม ย่าเอ้ย อ่ะ เขาอยู่ด้วยกันกับต้นกล้วย อ่ะ วันนี้ก็ดก อ่ะ อย่างนี้สิ อย่างนี้ อ่ะ คุณมะม่วง เราเห็นลูกคุณแล้วนะ ติ้ง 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 จากแนวนี้เราจะเห็นลูกคุณอยู่ตรงนั้น อุ้ย แดดมา นี่ไง มะม่วงอะไรนะ น้ำดอกไม้ ใช่แน่นะ ใช่นะ ใช่นะ ใช่สิ นี่ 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 อ่ะ ซูมซะ อื้อหือ เธอ เธอจะเธอ เธอจะเธอ อ่ะ ดีใจ อ่ะ ดีใจ อ่ะ ตรงนี้ไม่เห็น เห็นสิ นะ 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 กิ่งมันบัง อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ปึ๊บ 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 โอ้ย แดดก็ร้อน แดดร้อนร้อน แดดร้อนร้อน แดดร้อน แดดร้อน